สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มนะคะว่าโชคดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณคืออะไรนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ค่ะตาลมองว่าอุปสรรคปัญหาที่กำลังคุณกำลังเจออยู่ค่ะ มันกำลังจะหมดไปนะคะ วันนี้ถ้าคุณมีปัญหาอยู่ขอให้คุณเรียง priority และมุ่งไปในสิ่งที่คุณรักนะคะ อะไรที่ไม่ใช่กำลังจะออกไปจากชีวิตค่ะ วันที่เราเจอปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยคุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะ แต่อยากให้มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ เข้าไว้นะ แต่มองว่าปัญหาต่างๆกำลังจะจบสิ้นไปค่ะ อะไรที่ไม่ใช่กำลังจะออกไปจากชีวิต คุณจะมีความเข้มแข็งเด็ดขาดและมีโอกาสในการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีผู้ใหญ่ที่ชี้ทางที่ดีให้สำหรับตัวเอง ตัวของ Six of Swords บอกว่าอุปสรรคปัญหาจะคลี่คลายด้วยกาลเวลาและชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้านะคะ Wheel of Fortune เนี่ยบอกว่าชีวิตกำลังหมุนไปในทิศทางที่ดีก้าวหน้าก้าวกระโดดได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ